สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักเข้าสู่ LisaWay นะครับอยู่กับแอดคนไม่ดีคนเดิมอีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้เรามีกระทู้ในบ้านเรามาฝากกันบ้างนะครับแต่ว่าอ่านแล้วมันรู้สึกขัดอกขัดใจนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดเนี่ยจะขึ้นข้อความของกระทู้นี้เอาไว้ละกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยกันดูว่ามีความเห็นยังไงนะครับเนาะอ่ะเขาก็พูดถึงกางเกงที่น้องใส่โชว์นะครับเนาะตามคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้างก็จะเห็นว่ามันเป็นสไตล์ของน้องใช่ไหมครับอ่ะลองดูข้อความที่เขาเขียนเอาไว้นะครับเพื่อนๆอ่านไปถึงไหนละเดี๋ยวแอดเติมให้นิดหน่อยละกันเนาะเขาก็บอกว่าทำไมลิซ่าเนี่ยยังคงใส่กางเกงสไตล์นี้อยู่นะครับเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีกระแสนะว่าค่ายเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เป็นธรรมกับน้องอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเหมือนโดนแกล้งให้ใส่แบบนี้ตลอดแล้วก็บางทีมันอาจจะสั้นเกินไปอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเราก็คงจำกันได้นะครับที่ผ่านมาในอดีตอะไรแบบนี้เนาะแต่แอดจำได้ว่าเมื่อก่อนที่บ่นๆกันเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของ นอกจากมันสั้นหรือว่ามันก็จะมีเรื่องของที่มันซ้ำด้วยใช่ไหมครับอ่ะก็มันซ้ำหลายรอบอะไรประมาณนั้นในส่วนของเมื่อก่อนเนาะแต่เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยลิซ่าเป็นคนเลือกเองแล้วนี่ทำไมน้องถึงยังใส่สไตล์นี้อยู่นะครับ เขาก็เกิดความสงสัยขึ้นนะครับเลยมาตั้งกระทู้บนเว็บไซต์ออนไลน์นะครับเนาะทุกคนถ้าดูจากพื้นสีเว็บน่าจะเดาออกแหละว่าเป็นเว็บอะไรใช่ไหม ซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาตอบมากมายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมน้องใส่แบบนี้นะครับอ่ะก่อนจะไปอ่านคอมเมนต์ของคนที่เขาเข้ามาตอบเนี่ยแอดขออ่านในมุมไม่ใช่อ่านในมุมพูดในมุมของแอดก่อนดีกว่านะครับแอดรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์บางอย่างของน้องเหมือนกันนะครับในการใส่กางเกงสไตล์นี้เนาะคือแน่นอนว่าโชว์ของน้องเนี่ยมันฮอตมันเซ็กซี่นะครับจะให้น้องใส่กางเกงยีนขายาวขึ้นมาโชว์เนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับอ่ะข้อแรกเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเสน่ห์เป็นในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับเนาะก็คือเราต้องมองว่านี่คือสไตล์ของน้องใช่ไหมครับข้อที่2ครับอย่าลืมว่าน้องนอกจากจะเป็นแรปเปอร์นอกจากจะเป็นนักร้องนอกจากจะเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยน้องก็ยังเป็นนักเต้นอาชีพด้วยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยแน่นอนฝีไม้ลายมือในการเต้นของน้องนี่ก็เบอร์หนึ่งไม่เป็นรองใครอ่ะเพราะฉะนั้นสไตล์การแต่งแบบนี้แอดว่ามันสะดวกต่อการเต้นนะครับคือบางท่ามันค่อนข้างจะยากแล้วก็คือจะบอกว่าไงดีอ่ะมันสะดวกอ่ะเหมือนเราออกกำลังกายนึกออกไหมทุกคนเวลาเราไปต่อยมวยหรือเราไปว่ายน้ำเนี่ยเราก็ต้องเลือกกับที่มันเหมาะสมกับเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นกางเกงเป็นเสื้อใช่ป่ะเพื่อให้ตัวเราเนี่ยทำงานในที่มันสะดวกที่สุดอ่ะประมาณนี้เนาะเพราะงั้นแอดคิดว่าน้องเนี่ยก็เลือกสไตล์นี้เพราะว่า1เลยมันเซ็กซี่มันเหมาะกับโชว์ของน้องเหมาะกับสไตล์ของน้อง2มันสะดวกในการโชว์ในการเต้นในการออกลวดลายอะไรประมาณนี้นะครับแอดว่ามันเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะอ่ะซึ่งก็แน่นอนมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะครับบางคนก็บอกว่าก็ต่างคนต่างคิดนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเลือกแบบไหนมันก็เป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่น้องเลือกอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเอามาแบบว่าแขวนกระทู้กันแบบนี้อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งบางคนก็บอกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าน้องก็มีสไตล์ที่มันเซ็กซี่อะไรประมาณนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการใส่แบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนะเอาจริงๆน้องก็ไม่ได้แบบว่ามีสไตล์เดียวนะครับอ่ะถ้าบอกว่ามันเป็นสไตล์ขาสั้นเนี่ยน้องก็มีขาสั้นหลากหลายแบบเหมือนกันนะครับคือในกระทู้เนี่ยมีคนเขาตัดภาพเขาเรียกว่าที่เป็นสไตล์ขาสั้นของน้องมาลงด้วยก็มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่แค่แนวที่เขาพูดแนวเดียวเนาะก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าถามแอดเนี่ยก็ตามความเห็นที่แอดพูดไปเมื่อกี้แอดว่าประมาณนั้นอ่ะทุกคนมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ฮะตอนนี้แอดไปก่อนสวัสดีครับทุกคน